สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ Kruae จะมาสอนอ่านคำที่มีสระเอนั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสืออ่าแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีสระเอกันค่ะเด็กๆ ค่ะ พอเด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับข้อที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆมาลองดูคำกันนะคะ คำพวกนี้จะเป็นคำที่มีสระเอนะคะ ซึ่งสระเอเนี่ยเขาจะเน้นตัวหนังสือสีน้ำเงินมาให้เด็กๆนะคะ นั่นก็คือสระเอนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ เก เท เฮ เป้ เบ้ เก่ง เด่น เด้ง เส้น เม้ม เล เหลว เตร เพลง เปลว เวลา ฮาเฮ ดีเด่น เล่นว่าว พี่เต้นรำ น้องร้องเพลง เก่งทั้งคู่อ่าพอเด็กๆฝึกอ่านจบแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูเช่นเคยนะคะอ่าคุณครูให้สิบคะแนนเลยนะคะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งค่ะค่ะ มาดูหน้าถัดไปในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ ในส่วนของข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมสระเอ แล้วฝึกอ่านคำอ่าเด็กๆดูจากภาพนะคะ แล้วก็ดูจากคำนะคะ เขาจะมีคำมาให้เด็กๆ แต่ว่าเป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ให้เด็กๆเติมสระเอ ลงไปในช่องว่างนะคะ แล้วลองฝึกอ่านดูนะคะ เช่นคำที่หนึ่งอ่าเช่นคำที่หนึ่งนะคะ ทออะ ทะ อ่าแล้วก็มีลอลิงมาให้นะคะเด็กๆก็เติมสระเอลงไป แล้วเด็กๆลองฝึกอ่านนะคะทออะทะลอเอเลรวมกันเป็นคำว่าทะเลอ่า เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำให้เด็กๆนะคะแล้วให้เด็กๆลองฝึกอ่านกับผู้ปกครองดูนะคะ อ่าอันนี้จะอ่านว่า จระเข้ คำนี้จะอ่านว่าเทน้ำ อ่าคำนี้จะอ่านว่า นอนเปล คำสุดท้ายจะอ่านว่า ของเล่น ต่อไปนะคะข้อที่สาม ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ อ่าจะมีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่าให้เด็กๆคัดด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคำแรกจะเป็นคำว่าเพดาน คำที่สองขีดเส้น คำที่สาม กางเกงและคำสุดท้ายเล่นเกมนะคะให้เด็กๆคัดมาด้วยลายมือที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปนะคะหน้าที่สามสิบสี่ในข้อที่สี่นะคะให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมายอ่าเด็กๆดู บรรทัดที่หนึ่งนะคะบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้เขาจะมีคำมาให้เด็กๆนะคะแต่ยังเป็นคำที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีรูปภาพมาด้วยนะคะอ่ะเด็กๆลองมา เติมคำใหม่ให้สมบูรณ์กันค่ะตัวแรกจะมีตัวอะไรบ้างคะ คือสระเอ ตัวที่สองเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะมันคืออ่าง ก็แทนพยัญชนะต้นคือออ่างนั่นเองนะคะ แล้วตัวสะกดของเขาคือ กอไก่เด็กๆก็ใส่กอไก่ไปนะคะอ่ารวมแล้วคำนี้จะอ่านว่าอเอกอเอกนั่นเองค่ะอ่าต่อไป คำนี้เด็กๆทำได้ไหมคะอ่าตัวแรกคือตัวอะไรคะเด็กๆสระเอ อ่าตัวที่สองคือตอเต่าแล้วใส่ไม้โทลงไปข้างบนตอเต่าแล้วตามด้วยตัวสะกดคือนอหนูตรงนี้นะคะอ่าสำหรับตัวที่เหลือข้อที่เหลือเด็กๆทำได้ไหมคะอ่าได้แน่นอนนะคะอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูในส่วนของข้อที่ห้าค่ะ อ่าข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระเอจากภาพแล้วฝึกอ่านเหมือนเดิมนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะใบ้ให้เด็กๆนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างดูจากภาพแล้ว อ้าว อันนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรนะที่มีสระเอ อ่าเปล เด็กๆก็เอาคำว่าเปลมาใส่นะคะ มีตัวอะไรบ้างคะเปล ปอ ลอ เอ เปล อ่า ต่อไป เลข อันนี้ตัวอะไรคะ เมน อันนี้เค้ก อันนี้เข่ง อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกให้นักเรียนแต่งประโยคที่มีคำสระเอมาหนึ่งประโยค อ่า เด็กๆจะแต่งเป็นประโยคอะไรก็ได้นะคะ ที่มีคำว่าสระเอ เช่นครูยกตัวอย่างประโยคให้คือ ฉันชอบไปเที่ยวทะเล อ่า ก็ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆจะแต่งเป็นประโยคอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีคำที่มีสระเอนั่นเองนะคะ เด็กๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะจบเรื่องคำที่มีสระเอกันนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆบันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่านและเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอ ทำให้ฉันเข้าใจว่าสระเอ เสียงจะเป็นเสียง อะไรคะเด็กๆ เสียงยาว เด็กๆก็เติมคำว่ายาวลงไปนะคะ ยอ อา วอ ยาว อ่า ต่อไป สระเอ รูปของสระเอจะเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นคะเด็กๆ ไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ใส่คำว่าข้างหน้าลงไปนะคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นบันทึกสรุปความเข้าใจเรื่องสระเอนั่นเองนะคะ สระเอจะเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาเขียนรูปสระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีสอนเรื่องสระเอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ในวิชาภาษาไทย Kruae จะมาขึ้นเรื่องใหม่ในเรื่องของสระแอนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้ Kruae จะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ